ขอเสียงปรบมือต้อนรับจิ๊กซอว์รวมใจ FC ยะลา และเงือกสมิหลา Songkhla FC
ใช่
ก็ได้เดินทางมา
ครับ
ดูรายชื่อนิดนึงครับน้องกัสครับ
ครับผมทางด้านของ Songkhla FC ครับวันนี้ผู้รักษาประตูครับเป็นจารุเดช ตาบหมูดครับแนวรับ3คนครับมีอับดุลนาฟิตนีบูอาทิตย์ครับแล้วก็ทางด้านของ คาปินันครับ แล้วก็ ทางด้านของตรงกลางครับก็ประกอบไปด้วยทางด้านของ ธนพิสิทธิ์เหปันดันครับ โนโต้บุญตะวันแล้วก็สุชาติ ชายใหญ่ครับส่วน ตรงกลาง2คนครับเป็นอันวาลิมามะจะจับคู่กับทางด้านของลิดวาร์ดครับคู่หน้าเป็นบัสลีสันเลนครับยืนประสานงานร่วมกับวิกตอร์อาเคเน่ครับ
ครับโดยมีทางไดกิฮิกุชิเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนนะครับอะไรนะอิโมจิ
ใช่ครับ อ่า
แดงแดงดำมาก็ได้ดำแดงมาก็ได้ครับส่วนเชียร์ทาง FC ยะลาก็ส่งสีเหลืองหรือว่าสีเขียวก็ได้นะครับ
ครับหรือกดไลค์กดหัวใจอะไรกัน
ใช่ครับผมเกมเริ่มแล้วครับน้องกัส
นะครับ ครับผม โอ้ยังแทบจะไม่ได้บอลเลยเลยครับสำหรับซิโก้ครับ ซิโซ่ขออภัยครับศูนย์หน้าสัญชาติอียิปต์ครับ
ซีโซ่ครับ
อับดุลฟิตมาจังหวะนี้ได้ครอสน่าสนใจครับเสาไกลมีบัสซีโงกแล้วโอ้โหเรียบร้อยครับ
โอ้โห
วิกเตอร์ซิเก้ครับ ทำประตูออกนำให้กับเงือกสมิลา Songkhla FC แล้วครับในนาทีที่7ของการแข่งขันครับ โอ้เป็นจังหวะซิกของบัสลีแล้วครับยก
ใช่ครับโอ้โหลูกนี้นี่เป็นการแบบแท็บหรือว่าโขกเข้าไปแบบง่ายๆเลยนะครับ
ใช่ครับ
โอ้โหบัสลีมงชมไม้กับอาซิเคนะครับ
โอ้แล้วทำประตูในบ้านได้สักทีอะซิเก้
ใช่ครับ
แล้วคือเราเห็นได้ 2-3 ครั้งแล้วนะครับที่สงขลาได้พาบอลขึ้นมาบริเวณกราบขวาครับ
ใช่ฮะ
โอ้คอสแบบนี้เกือบเป็นประตูแต่ นาทีแรกแล้ว
ครับ
นะครับจนมาเป็นผลในนาทีที่7ของการแข่งขันครับ
ครับออกนำเร็วนะครับสำหรับทางเจ้าบ้าน Songkhla FC ฮะเข้าไปลุ้นในกรอบเขตโทษนะ
จอมทุบ ใช่ครับ
ทุ่มไปลูกนี้ ก็ยังไม่ผ่าน
ซิเก้มาพิงแล้ว
เอาครับซาดี้ครับยังไม่พ้นเขตอะไรโอ้โห
อับดุลราฟิดยิงโอ้โห มา แอสซิสต์ไปแล้วหนึ่งครับจะ ยิงเองเลยนะครับอับดุลราฟิตวันนี้โอ้ โห น่ากลัวจริงครับวิ่งไป
เอาครับสุดท้ายครับเป็นทางฝั่งของ Songkhla FC ครับจบครึ่งแรกพวกเขาออกนำ FC ยะลาอยู่1-0ครับโดยได้ประตูจากเอเคเน่ในนาทีที่7นั่นเองครับก็สลับกันครับเพราะว่าเมื่อ2ปีแล้วเนี่ยสงขลาเราไปเยือนก่อนนะครับแล้วก็ปีที่แล้วเนี่ยทางสุพรรณมาเยือนบ้าง
ครับ ครับ
นะครับเกมครึ่งหลังเริ่มแล้วครับน้องครับ
ริดวาดขึ้นมาเอาละครับสุชาติแทงช่องนี้น่าสนใจครับบาสลีได้ยกแล้วอาซิเก้โอ้โห
ลูกนี้แซงทาง ซาดี้มาได้แล้วนะครับโอ้โหแต่ว่าบอลลูกนี้ก็ยังไปตรงมือของฟิลฮัน
ครับ ฟิลฮันเลยครับยืนตำแหน่งดีมากครับพี่อ๊อฟ
ใช่ครับ ครับ
เริ่มจะมีเกมรุกให้เห็นแล้วครับเอาช่องนี้บัสลีไม่ให้ครับดึงจังหวะ
มาที่อันวาครับอันวาส่องไกลแล้วโอ้ย
มา โอ้ ย ชนคานครับอันวาลาเซยอาลีมาม่าครับโอ้
โหขานสนั่นเลยครับสำหรับอันวาลีมามะเมื่อสักครู่ครับ
โหมานี่ครับเปิดพื้นที่มีเวลาได้ส่อง
โอ้โห
อันวาจัดให้ครับโอ
ใช่ครับ โอ้เปิดพื้นที่ให้แกจะยิงหรือว่ามีเวลาไม่ได้ครับสำหรับอันวาอาลีมามะครับ
้ จังหวะนี้น่าลุ้นทีเดียวครับสำหรับ FC ยะลานะ แล้ว เปิดมาจังหวะนี้ได้โอ้โหได้โมงด้วยครับ
โอ้ ย บอลหลุดไปซีโซ่ได้โขกเน้นๆครับแต่ว่าบังคับให้ตรงกรอบไม่ได้ครับ
ซีโซ่ เพราะบอลที่เดินทางมามันแรงมากครับพี่อ๊อฟ
ใช่ครับ
control ยากครับติของทีมที่นำเลยครับ
ใช่ครับ
จารุเดชเปิดนู่นเลยครับ
เข้ามาแล้วครับ
ไม่ดีเท่าไหร่ครับเอาละครับ
เปิดมาให้ไกลที่สุดครับยังครับตอนนี้ แล้วมาอันวาครับอันวาที่ชานุกรให้มาที่เอเคเน่ดวลกับแอนฟิลด์แล้ว
โอ้วสินไม่ให้โอกาสแล้วครับก็ สุดท้ายครับ
จบเกมครับเป็นทางฝั่งของ Songkhla FC ครับพวกเขาได้3แต้มสำคัญครับโดยการเปิดบ้านชนะ FC ยะลาไปได้1-0 โดย Songkhla FC ครับได้ประตูชัยจาก ทางวิกเตอร์เอเคเน่ในนาทีที่7นะครับ
และ
ทำให้พวกเขาเนี่ยขึ้นไปรั้งรองจากฝูงชั่วคราวครับ